เอาฟังเจ๊ ให้โอกาส เอามาตัวนี้คักแล้วคักละ เสียงมวนไพเราะเพราะพริ้ง
สูง
เจ้าล่ะเอาลังอย่างมาในมันหยัง
เต็งหก สูง
6 2เอี่ยวเด้อนี่เด้อ นี่6 2เอี่ยว
ไหน
นี่แหละ
6 2เอี่ยว ตัวยาวเลยบ่เอาไว้นี่แหละเอา
เต็งหยัง
เต็ง
เต็งสูงเต็งหก
เต็งหก
หกสูง10ใบเลย อ้าว6 2
6 2
7ใบรับบ่
รับ
รับสัก7ใบ
นี่6 2เอี่ยวเนาะ เอาสิ6 2เอี่ยว
เปิดดูเป็นยังไงนี่คือมีไผดอก
6 2เอี่ยวสู่หา4 2สู่วะ เดี๋ยวมันติดของเจ้า เอา สู่3 4 5
เอานางยางไม่ในสิ
เอาวะ6 2เอี่ยวสู่3 4 5
เอ้ยไม่ใช่ละ
เอาวะ
3 4 5
เออ อันนี้กักหา3สู่วะ
สูเนาะ
เออเอาไป
เอาไปใส่สามตำกับเต็งตำ
สามตามเต็งดำอ่ะเปิด
เอาหกให้โอ้ยมันบ่ตรง
สามตำเต็งตำเรียบร้อยจ้ะ
เรียบร้อย โอ้ เสียที่ข่อยบัตรเท่านี้
6 3เดียว 6 2 6 2เดียว
กิน กิน
บ่ได้กิน
กิน
เต็งไปใส่
เดี๋ยวเอาสิฟัง ไอ้นี่สามตำเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ไอ
เจ้าไป
ตัวนี้ ข่อยเสีย
80,000
60,000เสีย60,000เสีย60,000อันนี้เสียอีก20,000เป็น80,000 80,000ตีขึ้นไม่ข่อย ตอนนี้ข่อยได้40,000 40,000เหลือ 40,000
อันนี้คอย
เข้าใจปะ
อันนี้คอยได้80,000ทั้งทุนมัน
เจ้าก็ต้องตีคืนไม่ค่อย
เดือสี่
ตัวนี้เจ้าได้80,000รวมทุนแม่นบ่
อืม
ตัวนี้เจ้าได้อีก40,000รวมทุนแม่นบ่เป็น120,000
อืม อืม
120,000ตีขึ้นมา40,000นี่
อืม
40,000น่ะเนาะ40,000นี่ก็ตีขึ้นมาอีกไอ้
20,000
20,000
เป็น60,000
เป็น60,000
ได้60,000
60,000ได้60,000
อืม
40,000 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ50,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้พอดี บ่เหลือหยัง
พอดีดิ ดีก็พอดีเนี่ย
บ่เหลือหยังเลยข่อย จะใครข่อย เต็งสี่ซะบ่หั้น
น่ะ คิดสาไป
ก็เจ้าบ่ได้หยังข่อยกักไว้ให้มันอันนี้นึกว่าเจ้าสิเอาไปใส่หกสองเอี่ยวอีก
มากูจะไปยัง
ความคิดนะ
คอยเรียนตาม
เอาฟัง อ๋อ
อืม เต็งสี่
สี่สองอย่างเด่น
ต่ำ อ่ะเจ็ดใบ สี่เอา
สี่อย่างเด่น สี่สองอย่าง ไป มันมีอยู่ว่าสี่นี่
สี่สองตัวเอียวตัวหนึ่ง
จักใบ สองสาม
เจ็ดใบ
เจ็ดใบ มีอยู่อ่ะสี่สองอย่างสี่สองอย่าง
อิหยังนี่ สี่สองเอี่ยว
อืม
สี่สองเอี่ยว สี่สองเอี่ยว อยู่652
652
652
เอามาพี่
กับ65สูบ่
ศูนย์
เอาไปอยู่ไส
มาเติมสามสามต่ำ
เต็งสามตัวสามตามเอาโอเคเปิด
ตายที่จะ
สี่
เรียบร้อย
เจ้ามี
เอียว
เอาบ่มีหยัง
652จะสิมี
อ๋อเจ้าลงอิหยังก่อน เจ้าลงอิหยังก่อนคั่นห้าสองเอี่ยว
52อย่าง
บ่ถูก เจ้าลงสี่สองเอี่ยวซั่นตั่ว
อืมสี่สองอย่าง
บ่ถูก
ว่าเต็งสามอ่ะ
เต็งสาม
อืม
กะซ้ำเจ้าเอาไปเลยนี่เจ้าคืนนี่ไหมเข้าใจบ่เจ้าได้ทั้งหมด40,000 40,000ตีนี่ออก20,000เอาเจ้าเอาไป ถูกต้องบ่
ตัวละ40,000
40,000เจ้าขึ้นมานี่20,000เจ้าเต็งสาม ที่แรกมันอยู่หยังนี่อยู่เต็งต่ำบ่แม่นบ่
เต็งสี่ขอเต็งสี่
โอ้มันอยู่เต็งสี่
เขาเต็งสี่
อ๋อมันอยู่เต็งสี่เดี๋ยวเอาเจ้าไปเดี๋ยวข้อยสิซ่อมให้เต็งสี่ เดี๋ยวข้อยซ่อมเต็งสี่ให้เพิ่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
สามสี่ห้าเรียง
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอ่ะ
อืม
ก็ซ้ำข่อยบ่ได้จับแล้วมั้งคัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบ20,000แม่นบ่ หนึ่งสองสาม
สองหมื่น
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
ครบ
หก อยู่เต็งสามข่อยบ่ได้ติ
เอาเจ้าก็ได้ไปแค่20,000เดี๋ยว
อืม
เจ้าต้องตีขึ้นมาให้ข่อยหกหาอีก เอาฟัง
เต็งหยังก่อนเต็งห้า แล้วก็ห้าหก
เต็งหก หกหา หกสูง
สี่ สี่หกเอา
ปะโถอยู่กับหกกับสี่ห้าหกติ
อืม
อยู่กับสี่ห้าหกเลย
อ๋อมาแล้วเต็งห้า
ห้าสามเอียวจ้า เต็งเท่าไหร่
20,000
นี่10,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
อ่า
เสียบ่ได้เงินแล้ว
มานบ่เจ๊ มานบ่เจ๊
บ่แล้วบ่ได้สักบาท เรื่องมันยัง
เอาในวงก็เจ้ากระทำกันจังสิตัว <laughs> มานบ่ เอาฟัง อ่ะ
เต็งหกก่อน
บ่มีหกเด้อบาทนี้เด้อ
มีหกก็มีเจ็ดทนตัว
เอามาเลยมากากหกสองสิ
ค่าออก เจ็ดสามเอียวเฮ็ดจังไดวะ
เอาไปกากหกสองเลย
เออเจ๊ค่าหกสองวะ
สูงเลย ได้หกสองดอกนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ยังเดียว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 
นี่เด้อเจ้าเล่นน้ำข่อยบ่
เดี๋ยว
เต็งสองกับกาหกสองนะ สู่ว่าหาสี่
ศูนย์เนาะ
จะอยู่ไส
เต็งหกคือกัน
ไหลไปเต็งหกเบิดบ่
วันหนึ่งมันอยู่เต็งหกเนาะ
เต็งหกกับเต็งสองตัวที่แรกมันเต็งหกกับเต็งสอง ไหลไปเต็งสองได้บ่
ไพ่เต็งหก
ไว้
กักหกสองนี่เด้
โอ้ประกาศหกสองเต็งหกประกาศหกสองเอาเต็งสอง
กับเต็งสอง เออนะเปิดบัตร ชมนะจ๊ะ เปิดสิจ๊ะ สี่ห้าเอี่ยว
มีสองกับยิบไปเลยนะ
<laughs> ไฮโล
สี่
มีสองอยู่
สี่ห้าเอี่ยว
ห้า ยาว
เรียบร้อยบ่ถือแก่คนกินจ้า
สองอยู่ข้างหน้าเบิด
<laughs> โอ้เจ๊ก็เกือบถึงแล้วเจ๊เนาะนิดเดียวโอ้เปิดหน้าเปิดหน้า
หามเอ้ย มันจะสา
จังเอาไหมเนาะเจ๊เนาะ เออ จกออกมาถุงหน่อย อยู่ในกระเป๋าอะไรอยู่
คนแข่งตกสามถึงมานอนนะ นอนกับห้องอยู่นี่ สิไล่จะเมื่อแล้วทีนี้
เกือบ
ให้ก็เสียเงิน
มาถึงทางอ่ะเด้เจ๊เจ้า
ถือเลยจะบ่ได้เงิน
อ่ะฟัง ฟังฟัง
เนี่ยอันนี้มันออกยังนอบ้างฮะ
นอกสามเอียว
เต็งเอาแล้วอ่ะ หา
เต็งหาถือเดี๋ยว
เอาสูง เต็งหก
เต็งหกกับเต็งสาม อันนี้มาใส่ สามต่ำ เกินนะ นอนอยู่ยังกับหาแล้วมาใส่ สามเป็นเบิด เอาทำไม เปิดได้นี่
อ่ะนิ่งยังนิ่งแล้วก็เปิด
บ่สูดิ
ไม่กันซื้อสู้ก็สู้หกเอี้ยวแล้วเนาะ
อ้อนถือเบิด
เรียบร้อยเจ้า
สี่ห้าหก
โดนเจ้าเต็มเต็ม ขออนุญาต
ไป
หก
กินนะเจ
หา
สูง
เด้อ
สูงเต็งห้าเต็งหก
จังสิได้ไหมขอบคุณที่
โอ
ช่วยนะเจ้
ยเต็งห้าเต็งหกก็ถือเบิดบาทที่นี่
ถือเบิร์ดนะเจ
เต็งห้าเต็งหกอย่างละหมื่นบ่
ซ้ำนี่ล่ะ
10,000หาสูง10,000
หาสูง10,000ได้ 30,000
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ้า
ซ้ำนี่ก็ จ่ายประวัติว่าไหว
หกสูง
หกสูง
หกสูงมา
หาสูง10,000ก็ได้ 30,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบบ่ได้อันนี้เต็งหกนี่
เต็งห้าเต็งหกบ่ตัวนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เก้าสิบนี่เต็งห้า
อืม
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเว้ยบ่มีหาสูงมีแต่หกสูง
ว้าว
แนวยัง
เดี๋ยวละ
อ้าวฟังเจ๊
สอง มาสาม มาสี่ หาเต็งสี่ไปเลย
เต็งห้าเต็งสี่ เอามาเต็งสามเด้อ ห้าสาม ห้าสี่เอามาใส่เอี่ยวตามเด้อ ได้ยินไหม
ตัวไหน
นี่เต็งสาม เต็งสามที่โต๊ะเอามากักเอามาโต๊ะเอี่ยวต่ำ
ตัวเต็งนี่
อืม
เต็งสาม
อืม
ตัวโต๊ด นี่สองอันนี้
อืมเอี่ยวต่ำ
อยู่เอียวตาม
อืม
ห้าใบ ห้าใบ อยู่เอียวตาม
อืม
อ๋อนี่หกสูงเต็งหก
มาเต็งต่ำ
เอาไปอยู่คือเอาวะ เต็งต่ำกว่าต่ำเอียวคือเอาวะ
อืม
อ๋อมานี่ เปิด
จะสิไปอยู่ไส
เจ้าสิไปอยู่ใส่เรียบร้อย <laughs> กินจ้า เรียบร้อยเดี๋ยวข่อยนับสักก่อนนะเจเด้อตัวนี้ไม่ต้องนับ ตัวนี้กินไป
20,000
เดี๋ยวข่อยนับสักก่อนตัวนี้ นั่นแหละวะ
หกใบบ่
หนึ่ง สองสามสี่
สอง
หกสูง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10,000 10,000อย่างละห้าใบ10,000ได้30,000อันนี้อีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบรวมทั้งหมดน่ะ90,000
หกสูง
90,000
เอา เอาไปหกสูง
เท่าไหร่ หกสูงเท่าไหร่30,000นะบ่อีก60,000อีก60,000เจ๊
30,000
อีก30,000เจ๊
เดี๋ยวโดนนักตาเนี่ย
เพิ่นเงินเพิ่นหลายอยู่เพิ่นบอกซ้ำนี่เพิ่นว่าจิบๆคนในแข้งเพิ่นบ่ล่วงดอกเนาะเจ๊เนาะ
เงินได้อยู่ ห่วยคนมักเด่นมันสิดวงจังได
เออมันบ่ล่วงแล้วมันหายไปเบิดละไอ้อันนี้ <laughs> ฟังเจ๊ฟัง ฟังเด้อ อันนี้ เสียงม่วนอีหลี
643
ใส่63ไม่ได้
63ยามนี้อยู่บ้านน้ำพุมันดัง คือเสียงน้ำพุดัง
อ่ะหกนี่แหละ มักหกนี่
ไปเลยนะ643นะมันเป็น6สูงเลยนะ
ตัวไหน
ดิ
นี่นะ
เออ
อยู่643
อืม
643อีกเอ้า643เอ้าเปิด
ยังนะ
อิหยัง
เอาไปมันใกล้ๆที่643
เอ้า เฮ็ดหยังซั่นน่ะเอ้า643กับ643เจ้าลง 643แหม
เออ นั่นแหละเอาไปใส่ยัง653เดี๋ยวสิลืม
เอ้า เปิด บ่มีดอกกินเต็มๆเรียบร้อยหาซีเอียวกินเด้อ643บ่มีนะเจ๊นะ
มีหกประตู
บ่มีหกประตูนะเจ๊โอ้ <laughs> ปัดทิโตเมื่อกันเดี๋ยววันนี้ก่อนเป็นทรงนี้
เมื่อลูกเขาให้กิน
เต็มท้งเลย <laughs> โคตรซิวก็ว่าได้ โอ้ยผู้ใดสิเอาน้ำนอนนี่เนาะแจก แจก FC แล้ววะ <laughs> เรื่องนี้มันได้วะ พี่ว่าได้กบมาฟัง โอ้โหตานี่
เอาอีก
สี่
อืม
นี่หา
โอ้ย บ่ได้ก็เงานอนคือกันเด้นี่ เต็งห้าไปเต็งหก
เอาสี่ เดี๋ยว
จักว่าสองใบ
ลงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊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  เอา กัก32เนี่ยเอาบ่
เต็งสามไปดิ
นี่ เอาไว้คือเอาซะนะ
เดี๋ยวตัวเจ้าเลยเพราะขอยมักอยู่632เลย
อ๋อจะมา632บ่ได้เด่นนะเจ๊นะเอาเปิด
จะช้าแต่มองได้ น่ะ
สี่สองดอก
เต็งสามขอยก็ได้เลย
หมายว่าได้ <laughs> บ่ได้เด่น
นี่ดอก
<laughs> บ่หนีกันเนาะ อ่าโดน4-3สิเป็นในโลกขึ้นลงแม่นแท้
อืม
10,000บ่
เนี่ย
10,000 หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10,000
อืมอ่า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ20,000ไป30,000
30,000จ่ายมาเลยดิ
สามห้องไปห้องแก้วบ่
ของดิฉันอยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ20,000ซ่อม7,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไป